ปุ๊กเคยมีคนโทรมาหาปุ๊กตอนดึกๆเนี้ยแล้วโทรมาเพราะอะไรรู้ไหมคุณแอนดรู พี่ครับ ผมเจอด่านตรวจแอลกอฮอล์ครับปุ๊ก ก็ตรวจไปสิคะน้อง <laughs> น้องจะโทรหาพี่เพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Andrew Biggs.
กับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะ มีคุณผู้ฟังเขาถามมานะบอกว่าถามคุณแอนดรูให้หน่อย
ได้ครับ
ถ้าเกิดเราจะพูดคำว่าตลอดเวลานอกเหนือจากคำว่า all the time เออ all the time ก็แปลว่าตลอดเวลา มีคำอื่นอีกไหมคะ
Well, we also have any time, which is เวลาใดก็ได้ เวลาไหนก็ได้ แต่มันไม่เหมือนกับตลอดเวลาครับ
anytime
ตลอดเวลาก็คือ all the time, the whole time.
H O
Whole.
อ๋อ แปลว่าตลอดเวลาเหมือนกัน
Actually, entire ก็ได้ entire entire กับ whole กับ all มีความหมายคล้ายๆกัน entire มันจะทางการ
และเป็น อ๋อ entire ทางการ แล้วถ้าเกิดเป็น all the time หรือ whole the time พวกนี้ล่ะคะ
The whole time. You can the whole time. The whole time ก็คือมัน all the time. Yeah, ตลอดเวลาครับ It means ตลอดเวลาทั้งสามเลยครับ
อ๋อ อันนี้ไม่เป็นทางการนะคะ the whole time all the time ก็ไม่เป็นทางการยกเว้น the entire time
Entire time, yeah.
อันนี้เป็นทางการโอเค
Yeah, ยังมี at all hours means
ทุกๆชั่วโมงเหรอคะ
yeah, but you can use that with when you want to call, you can call me at all hours.
คุณสามารถโทรหาฉันได้ทุกทุกชั่วโมง
เวลา เวลามีคนพูดอย่างนี้ผมชอบตอบว่าเอาแล้วตี
อ๋อ
2:30ผมโทรได้หรือเปล่า
คุณก็ไปกวนเขา <laughs> เอ้ยแต่ปุ๊กเคยนะคะคุณผู้ฟัง ปุ๊กเคยมีคนโทรมาหาปุ๊กตอนดึกๆเนี้ยแล้วโทรมาเพราะอะไรรู้ไหมคุณแอนดรู พี่ครับ ผมเจอด่านตรวจแอลกอฮอล์ครับปุ๊ก ก็ตรวจไปสิคะน้อง <laughs> น้องจะโทรหาพี่เพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เวลามีคนโทรหาเราตอนดึกๆนี่มันน่ากลัวนะ
Yeah, it's not a good time to call.
ใช่ มันจะมีความรู้สึกว่า เกิดอะไรขึ้น มีเรื่องใหญ่ไหมอะไรเงี้ย
นะมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลยครับเวลามีคนโทรมานะตอนดึก
yeah งั้นทบทวนนิดหนึ่งคำว่าตลอดเวลาเนี่ย เราสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า
All the time,
all the time
the entire time,
the the หรือ the
the
the are
entire time,
the entire time
the whole time.
the whole time
นอกจากนี้ก็ยังมี at all hours.
at all hours
Oh, at all times,
at all times
at all time.
แต่พวกนี้ไม่เป็นทางการใช่ไหมฮะ
นี่ก็ธรรมดาใช่ครับใช่
อือหือ
Around the clock ก็คือ
คืออะไรคะ
ตลอดเวลา Around the clock.
อ๋อนาฬิกาหมุนตลอด
Yeah.
Can you show me a sentence how to use it?
She sat by my bed around the clock.
เขานั่งอยู่บน
แสดงว่าเราไม่สบายใช่ไหม She sat
อ๋อ
beside my bed around the clock ก็คือเธอนั่งข้างผมบนเตียงตลอด 24 ชั่วโมง
อ๋อน่ารักอ่ะ ดูแลเชียว
7-Eleven is open around the clock.
อือ อือหือใช่24 ชั่วโมง
ด้วยความยุติธรรมอะไรนะอีกอันหนึ่งที่เปิดตลอดอะไรนะ
ฟู้ดแลนด์
Foodland is open around the clock.
Yeah
And what's the other one?
ที่เปิดอย่างนี้เหรอ
Tesco ไม่ใช่ไม่ใช่ Lotto
ไม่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 
เขาเรียกว่า
อีออนวิลล่า
Big C Villa is open. The Big C, the little Big C's are open around the clock.
เออใช่เหรอ
But this one is a very popular one, 24/7.
แปลว่าอะไรคะ 24/7 อ๋อ24 ชั่วโมง 7 วัน
Yeah. I love you 24/7.
Really?
Yeah, this is a nice thing to say.
Yeah. And you must know I love you 12 months.
24, 12, 24/7.
แปลว่าอะไรนะ
เอ้ยมันต้องเป็น 24/7 12.
เออ ใช่
24 hours a day, 7 days a week. Oh,
12 months
no.
a year.
12, 20, 24, 7, 52.
52 สัปดาห์
อืม
สุดยอด โอ้ย ถ้าจะรักกันขนาดนั้นบอก I love you ก็พอไม่ต้องมัน
พอแล้วไม่ต้องมี
<laughs> เพราะว่าถ้าบอกเยอะขนาดนี้ จะงงมากว่าตกลงคืออะไร พี่จะคืออะไร
เออ นี่ก็ดีนะ พวกนี้ก็ดีมากเลยครับ ที่เกี่ยวข้องกับตลอดเวลาครับ At all hours, at all times, at all time, at all times ต้องมี s ตอนท้ายด้วย Yes, absolutely.